เอ้ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่สี่แล้วนะครับสำหรับการ วิ่งนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เพื่อสร้างความอึด นะครับ เป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้ นักกีฬาของเรานะครับ ทีมลมหัวกุด เอฟ ซี วันนี้ นะครับ ฝึกนะครับการ ระบบหายใจนะครับ ฝึกระบบหายใจนะครับ วันนี้ นะครับ วิ่งตอนเช้า สักประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ วันนี้ เจ็ดกิโล เบาๆนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณโดม โดมเป็นไงบ้างครับ สบายไหมครับ สบายครับเมื่อวานเป็นไหนครับทำไมไม่ซ้อม อีกวันแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับการ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เช็คฟิตนะครับ วันนี้ฟิตกันมากเลยนะครับ มาที่ริมคลองชลประทานครับ จุดมุ่งหมายนะครับ จุดสิ้นสุดของระยะทางก็คือ นะครับ จากวัดป่านะครับ วิสารธรรมบ้านโนนนะครับ ไปฮอดปุ่นเลยครับ คลองหกอานะครับ ที่ทำการคลองหกอานะครับ พี่น้อง นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักกีฬามาอยู่สี่คน นะครับ เป็นตัวทำเกมนะครับ เพื่อที่จะ ลงเล่นใน ศึกอุ่นเครื่องใน วันที่ เอ่อวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ เจอกันที่ นะครับ โรงเรียนอนุบาลศรีซำสูงนะครับ เป็น แมตช์ ฟุตซอลนะครับ รอบอุ่นเครื่องนะครับ ก่อนที่จะมาแข่งกันจริงๆที่ สำโรงครับครั้งที่สองนะครับ อยู่ที่ บ้านสำโรงนะครับ นะครับ หรือทีมสำโรงซิตี้นะครับ เขาได้จัดขึ้นนะครับ ที่สนามของเขาเอง นะครับ เดี๋ยว เป็นยังไงนั้นเราจะไปติดตามกันเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เราก็มาฟิตนะครับ ฟิต วันที่สามแล้วนะครับ วันนี้มื้อที่สามแล้ว ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นักกีฬาของเรา จะมากันเยอะขึ้นหรือไม่นะครับเพราะว่าตื่นแต่เช้านะครับ พี่น้อง ตื่นแต่ตีห้านะครับ ตอนนี้ผู้นำของเรามาแล้วนะครับ นี่ครับนักกีฬามาตรฐานชายไทยเยาวชนโลก คุณโดม นะครับ จากทีมลมหัวกุด เอฟ ซี นะครับ ยู สิบสี่ ผู้ใดต้องการตัวก็ สามารถ ติดต่อทางบ่าวชาติ ได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็น นักกีฬาที่ทำสกอร์ได้ดีเยี่ยมนะครับ ทักษะ นะครับ พื้นฐาน ในการเล่นฟุตบอลนี่ระดับเทพนะครับ ชนาธิปยังอาย นะครับ สุพนัทยังอึ้งนะครับ สุภโชคชิดซ้ายนะครับ นี่ครับ เขาเป็นนักกีฬาที่ทำสกอร์ได้เยอะที่สุด เตะมาแล้ว สามร้อย กว่าแมตช์ครับ ตอนนี้ทำแต้มไปถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบสอง ลูกนะครับ ในการยิงประตู เป็นนักกีฬาที่น่าติดตามมากเลยนะครับ ลงทุกแมตช์แข่งทุกครั้ง นะครับ ไม่เคยนั่งนะครับ เป็นตัวสำรองตลอด นี่ครับมาแล้วครับ นักกีฬาที่ ฟิตมากๆเลยนะครับสำหรับคุณโดมนะครับ มาก่อนหมู่เลยพี่น้องครับ นี่แหละครับ นักกีฬาที่ประเทศชาติต้องการครับ นักกีฬาฟุตบอลใครต้องการนะครับ ที่จะให้เขาลงเล่นกับทีมหรือว่าให้เขาลงเล่น กับสโมสรต่างๆนะครับ พากันมาดูตัวได้เลยนะครับ อยู่ที่ทีมลมหัวกุด เอฟ ซี นะครับ แข่งไปแล้วร้อยกว่าแมตช์นะครับ ร้อยกว่าแมตช์ตอนนี้ทำประตูรวมอยู่ที่ สามร้อยกว่าประตูนะครับ สามร้อยหกสิบสี่ ประตู นะครับ เป็นนักฟุตบอลที่ทำประตูได้เยอะที่สุดนะครับ ไม่เคยลงเป็นตัวสำรองสักที เขาให้ลงตัวจริงตลอดนะครับ ทำแต้มได้เยอะจริงๆนะครับ คนนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เคยนั่งนะครับ มีแต่นอนนะครับ ข้างสนามนะครับ โดมเอ้ย หลังจากเมื่อวานที่มีคนแจ้งมานะครับว่ามี ชายเสียสตินะครับมาลักขโมยเหล้ากินแล้วก็ลักขโมยของนะครับในหมู่บ้าน บ้านจำเริญแม่นบ่ เออ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาติดตามนะครับแกะรอย ชายเสียสติผู้นั้น แต่เราก็ไม่เจออะไรนะครับนอกจากหลักฐานว่ามีสบู่อยู่ข้างริมคลองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณนี้นะครับบริเวณที่เขาอยู่เมื่อวานนะครับ นะครับบริเวณนี้เขาพักอาศัยอยู่ตลอดทั้งวันเมื่อวานนะครับจะเห็นได้ว่ามีแก้วน้ำมี อุปกรณ์มีมาม่านะครับแต่คุณโดมก็อยาก จะมาดูนะครับว่าเขา ดำรงชีวิตยังไงเขาอยู่ยังไงนะครับ เรียกได้ว่าติดตามหาญาตินะครับ มาแล้วครับมื้อนี้ก็มาเล่นน้ำคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ อ่างจากกุชชี่ที่คุณโดม อยากได้นะครับจากกุชชี่ที่คุณโดมอยากได้เป็นอ่างน้ำวนนะครับ นี่เพิ่นเลี้ยงเหล้าคู่มาเต็มมื้อเช้านะครับอยากให้มา อันพาผู้ผมมาเบิ่ง คว้างเนี่ยว่าซั่น เป็นตะเล่นบ่ เอ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับดูน้ำนะครับ ไม่น่าอันตรายเลยนะครับดูน้ำ นะครับ น้ำไหลเชี่ยวนะครับไม่น่าอันตรายนะครับสำหรับเด็กๆอายุไม่เกินสิบแปดปี นะครับ ไม่น่าอันตรายเลยครับตอนนี้ นะครับมาดูนะครับเปิดเต็มที่นะครับ เหมือนกับอ่างจากุชชี่ใน บ้าน ไฮโซหลายๆท่านนะครับ ดูสิครับยิ่งกว่าอ่างจากุชชี่นะครับนี่ น้ำวนอย่างดีนะครับตกลงไปนี่ไม่รอดนะครับ <laughs> สำหรับเด็กที่ต่ำกว่า สิบสองปีหรือสิบห้าปีที่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับ อย่ามาเด็ดขาดพี่น้อง <laughs> คลองหกอานะครับนี่ อยู่ที่บ้านจำเริญนะครับอยู่บ้านจำเริญนะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานนะครับอย่ามาเด็ดขาดครับอย่าให้ลูกให้หลานมาเด็ดขาดคันบ่มีผู้ปกครองมานำ หามมาพี่น้องน้ำหมุน รวงควงรวงควงอยู่พุ่นนะ
อันนี้เขาว่ายน้ำขึ้นแล้วครับอัน
เป็นตาย่าน เว้ย
เก็บก็บ่เก็บ
มันเท่ามาหลินเท่ากับถิ่น
คือทีมแล้วก็บ่เก็บคือกันนี่อ่ะ
ป่ามึงโคตรตายวะ
ยังคือก็ตายอ่ะแปะเอาไว้ดิครูครับครูครับใครคนตายอยู่แปะอ่ะครูครับ
มาแล้วครับหลังจากที่วิ่งมากันหนักๆนะครับ ประมาณเจ็ดกิโล เราก็จะมาทำน้ำคลองบำบัดนะครับ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ เขาเรียก
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ <laughs> น้ำคลองบำบัดครับพวกเขาบ่มีอ่างยากุจิคือเขานะอ่างน้ำอุ่นนะครับเขาก็อาศัยน้ำคลองหนองหน้าไปเรื่อยนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีคลองตรงนี้ก็จะเป็นบวกควายนะ <laughs>
บอกแต่เลือดตูน
ก็